ตลาดคำหญ้าแดงจ้า ตลาดคำหญ้าแดง ของหลายแฮะ ตลาดนี่ขึ้นกับอำเภอหยังค่ะหนองเรือหรือบ้านฝาง
บ่จ้าอำเภอบ้านฝางจ้า
อำเภอบ้านฝาง เห็ดป่าก็มี หน่อไม้ ดอกดิน เอ้า ทางบ้านเฮาก็มีดอกดิน นึกว่ามีแต่ทางอันสกล โอ้ มีหลายตา มักมี่ ไก่บ้าน อีปู
อีปูใหญ่
อีปูใหญ่ ปู ปูราชินี อืม ไก่บ้าน มีแต่ตัวสวยๆ โอ้ อยากได้อยู่ เอาดอกดินนี่ยังคือหลายแท้ ดอกดินเยอะเลย ดอกดิน กล้วย ต่อ ตัวต่อเด้อนี่ นึกว่า นึกว่า นึกว่าหางแตน ถาดเท่าไหร่ตา จานละเท่าไหร่
ถ้าว่าเท่าใดก็แม่ สองร้อยถ้าเป็นออกก็แต่ร้อยแปดสิบ อันนี้ร้อยแม่นจำได้ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบกับสองร้อยจ้า
อ๋อ เอาไปหนึ่งเนาะแซ่บ
เอาไปหนึ่งไปแกงค่ะ
อืมมันหายากมันก็เลยแพง
มันหายาก
เออ เอายากพร้อมเอ้ย
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่บ่ได้เลยเด้
แม่น อันนี้ยังหมากพี่พวน
มีพวนค่ะ
โอ้อันนี้ก็หากินยากคือกันเด้อซุมื้อนี้
จ้ามีพวน
อืม
หากินยาก
ดอกดินยังคือหลายแท้ ทางบ้านเฮาก็มีติ เด้
จ้าเพิ่นเอามาแต่ทั้งพวงนี่ล่ะ
เพิ่งอันเกิดมานี่แม่เพิ่งเคยเห็น เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
แป๊บเดียวมันจะหมดแค่มันจะหมดเลย
เออ
มันออกไปช่วงช่วงเดียว
เออ เบิ่งข่าจังซี่ก็หัวใหญ่ปาดกล้วย กล้วยหอม ข่าอะไรคือหัวใหญ่แท้ งามก็งาม
หาปลาบูอีแม่
ปูนาปูบ้าน หนูนา อันนี้นกอหย่างตา นกเป็ด โอ้ กระรอกก็มี
อันนี้แม่แข้ง
แมงแคง
แข้งขาโป้ไปตำใส่เจียว
แข้งขาโปอ๋อ
เขาเรียกว่าแม่แข้งขาโป้ ที่มันอยู่น้ำปลาน้ำโขกเลยจ้ะ
เด้
ตำใส่เจียวใส่ปน เสียบก็แม่ง
ใส่แจ่วใส่ป่นแซ่บกว่าแมงดา โอ้บ่เคยกินเด้อ ไข่ผำ ไข่ผำของแซ่บด้วยจ้ะเนี่ยนี่
น้ำสะอาด
ถุงเท่าไหร่จ้ะ
ยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ
อันบ่มีคนกินน้ำเอาถุงเดียวเท่าไหร่จ้า โอสถทิพย์ แดงๆ โอ้เจออีกแล้วต่อ สามร้อยห้าสิบสามร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบก็มี อันแบบแกะเป็นตัวแล้วก็มี จิปม หวก หวกโอ้บ่แม่นปลาลูกคอก ลูกคอกลูกคอก เนื้อแห้ง ปลาส้มปลาแดดเดียว ปลาส้ม ส้มผักเสี้ยน หน่อไม้สดกองละห้าสิบบาทกล้วยโอ้มีฮอตไซ
ใส่ถุงให้แน่กล่องนี่
ไซอันละเท่าไหร่จ้าไซอัน
ได้สามร้อยห้าสิบจ้ะแม่
อือฮึ
เช้าก็ยังได้อยู่
เป็นตลาดวันอาทิตย์เนาะค่ะคนหลายคึกคัก
เอาเป็นร้อย
มะม่วงดอง เอาไอ้นี่อหย่างจ้านี่โบแมงอ่ะแมงคามแมงคาม โอ้ เจออีกแล้ว อันเป็นจานนี่เท่าไหร่จ้า
จานละร้อยจ้า
อือฮึ อ่าคือหลายแท้ ต่อเด้อค่ะเด้อลังต่อโอ้ยมีฮอดแม่ นี่ลักษณะ แม่มันจะเป็นแบบนี้ ตอดนี่บางคนแพ้พิษก็ตายเด้อ มีเจออีกแล้วดอกดิน มะละกอฮอลแลนด์ไส้กรอกไส้กรอก ตลาดนัดคำยาแดงนะคะเด้อมีทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เที่ยง ส้มก็หลายแถวนี้อยู่ใกล้เขื่อน อยู่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์ก็เลยมีปลาทั้งปลาส้ม ไก่บ้านก็เยอะ
ได้บ้านค่ะแม่เบิ่งได้ค่ะเบิ่งได้จ้า
เอ้า เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้มันคือเป็นตาแซ่บแท้ พุ่นน่ะค่ะ ต่อรังต่อ ดอกดิน หน้าฝนเนาะ ของป่าจะเยอะ แมงคาม แมงคาม ดอกดินอีกแล้ว กอย ไก่ กล้วย ป๊าด กล้วยก็หลายแฮง
กล้วยงามๆนะ
เนาะ
กล้วยหวานดี
โอ้ย มันสำปะหลัง โอ้บ่แม่น <laughs> มันเผา
มันเผา มันจะฝรั่งมานะไล่สดไปไหน ไล่
<laughs> เออ
ไล่สดมันจะฝรั่งมันเผาจ้า
มันเผา มันเผา
หวานหวานจ้า หัวใหญ่ๆก็มีไทยหัวใหญ่น้ำแม่
หัวใหญ่ๆนี่ หัวน้อยมันสิหวานกว่าหัวใหญ่เด้
หัวใหญ่กัน โล โลยี่สิบแม่สามโลห้าสิบจ้า
โลยี่สิบ
หัวใหญ่ๆยี่สิบจ้าสามบาทห้าสิบจ้า
แล้วอันนี้เด้ สามจุกห้าสิบบาทนะคะ ได้แล้วห้าสิบบาท
ไม่มีเหรียญ
<laughs>
<laughs>